วันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วนะครับ โอ้โหเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆอย่างแท้จริงโค้งสุดท้ายนะครับ ที่ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ในที่ที่มันหน้าตาแปลกไป ก็เพราะว่าผมย้ายบ้านแล้วแบบที่เล่าให้ทุกคนฟังแหละครับว่าบ้านหลังเดิมเนี่ยเขา renovate เสียงดังมากจนเราไม่สามารถพักผ่อนได้เลย ก็เลยตัดสินใจย้ายบ้านนะครับ แต่ว่าตอนย้ายบ้านเนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวายมากเลย ผมก็เลยไม่ได้เก็บภาพถึงขนาดแบบลากกระเป๋าขึ้นแท็กซี่เก็บของอะไรเยอะมากขนาดนั้นมาฝากทุกคน แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ย้ายบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็บ้านพักอันนี้ก็ยังคงใช้บริการของ Airbnb อยู่นะครับ ก็ search ด่วนมากเลย ก็มาอยู่ตรงย่านแถวยอกซัมนะครับ ก็จริงๆแล้วยอกซัมกับฟิตเนสผมที่อยู่โนยอนน่ะ มันก็ระยะทางมันใกล้กันนะ แต่ว่าใช้เวลาเดินทางก็ต้องเผื่อเวลาอีกอยู่ดี เพราะว่ากว่าจะเดินไปถึงสถานีก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผม แต่ว่า anyway ครับก็บ้านหลังนี้ก็ใช้ได้ทีเดียวเชียวนะครับ การนอนหลับก็เป็นไปได้ด้วยดี เพราะว่าบ้านหลังนี้แบบเตียงนำมากเตียงดีเชียว <laughs> นะครับผมก็แอร์เย็นดีด้วยนะ ก็อาจจะมีบางอย่างสะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างแล้วแต่นะครับ แต่เอาเป็นว่าก็โอเคย้ายบ้านมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น ก็มาว่ากันว่าวันนี้ผมกำลังจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ schedule ในวันนี้ก็คือการไปถ่าย body profile นะครับ คือคนเกาหลีเนี่ยที่เป็นเทรนด์ fitness model นะครับผมหรือว่าทำหุ่นเนี่ย โดยส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้ period ที่เขาทำหุ่นในการประกวดเนี่ยในการถ่าย body profile ด้วยนะครับ ก็รวบกันไปเลยจะได้ทำหุ่นทีเดียว ก็สตูดิโอที่ผมจะไปถ่ายในวันนี้เนี่ยเป็นสตูดิโอที่เป็นเพื่อนของซอยองซอกซอนเซงนิมนะครับ ก็คือเป็นเพื่อนของโค้ชเป็นเจ้าของสตูดิโอนะเขาแนะนำแล้วก็booking ตั้งแต่วันแรก ๆ ที่เรามาเลยว่าเขาอยากให้เราไปถ่ายที่สตูดิโอนี้ เพียงแต่ว่าสตูดิโอเนี้ยต้องบอกชื่อก่อนชื่อเซนนะครับ สะกด W S E N เซนไม่ได้อยู่ในโซลครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะต้องเดินทางไปถ่ายที่อินชอนนะครับ โดยที่คนที่พาผมไปก็แน่นอนว่าต้องเป็นโค้ชคู่บุญ <laughs> เป็นโค้ชคู่บุญของผมนะครับ เดี๋ยวคุณซอยองซอกเขาจะขับรถพาไป ก็เดี๋ยวเช้านี้ผมกินข้าวมื้อแรกตามเวลาที่กำหนดเรียบร้อยปุ๊บก็จะนัดเจอกับโค้ชที่ฟิตเนสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปอินชอนพร้อมๆกัน แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนน่าจะชินเหมือนกับที่ผมชิน หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแน่นอนว่าเรากลับโซลเราไม่ได้พัก <laughs> เดี๋ยวก็มีออกกำลังกายอีกเหมือนเดิมนะครับผมแต่เอาเป็นว่าวันนี้มีอีเวนต์เต็มที่นะครับ พร้อมแน่นอนแล้วก็ สิบสอง สิบสาม มีเวลาซ้อมไปสองวัน สิบสี่ จะเป็นเวทีสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยไปตามไปดูตลอดทั้งวันนี้ของผมณัฏฐ์ทิวไผ่งามกับ Fitness Fashion in Korea ครับ มื้อหนึ่งวันนี้ข้าวสวยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม อืม ไข่ต้มเจ็ดฟองไข่ขาวเจ็ดฟอง ไข่แดง สองฟองเนี่ยเห็นปะบีจำได้แล้วปะล่ะ ก็คือว่าตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปที่อินชอนแล้วนะครับ ก็โค้ชผมขับรถให้ผมอีกแล้วนะครับก็ไปอินชอนครับสตูดิโอคิวถ่ายบ่ายสองครับก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผมที่นู่นเลยตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบหกนาทีโค้ชบอกว่าเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงครึ่งให้ผมกินข้าวมื้อที่สองได้ งานถนัดอยู่แล้วถ่าย BodyProfile เต็มที่ โอเคครับถึงแล้วเดี๋ยวมาเซล แบบเป็นความรู้สึกว่าเหมือนมี ผู้จัดการกับบอดี้การ์ดนั่งรอทำงานอยู่ครับตอนนี้คือตัวศิลปินก็แต่งหน้าทำผมไปนะครับบอดี้การ์ดกล้ามใหญ่ก็คือรอนะครับแล้วก็ผู้จัดการที่ถือกล้องถ่ายได้ด้วยนะครับถือกล้องถือคิวนะครับพร้อมครับตอนตอนแรกๆถือกล้องอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เริ่มส่งน้ำส่งท่าให้แล้วด้วย แต่งพอดีผิวเนี่ยผมแบบกลับสนามบินรอบเนี้ย ซื้อรองพื้นใหม่ครับคุณผู้ชมเพราะว่าคนละสีกับผิวเดิม โอเค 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 อ่ะคือสนามโอเค Thank you thank you so much 어 감사합니다.
감사합니다. What is here? Pumping, pumping.
ถ่ายเสร็จแล้วครับตอนนี้นะครับงานยากกว่าตอนถ่ายก็คือการเลือกรูปเขาบอกว่าชอบรูปไหนก็ให้จิ้มเลือกไว้ถ่ายไปทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบสอง รูปทำยังไงดีพวกเราเลือกต่อไปตาแฉะ
Yes, out, out.
아,
โอเคโอเคเอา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 
Yeah. You like good.
Yeah, and I like this one because of, of this. This is my first time that I have this one. Oh, good, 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 good.
아, 잠깐만, 잠깐만.
God.
잠시 조금 고민해 보세요. 저 잠깐 다시 이따가 들어올게요.
Two.
It's me, two.
Oh, really? You? Ah, two. Okay, let's go.
Go.
Okay, this one. Here.
It's my cash here.
Oh, really?
Okay.
<laughs>
ผมชอบซ้าย
Very difficult.
ผมใจใจดี
ตานี้
นี่ซ้าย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 เรื่องเว้นจกเว้นจกเว้นจก
เอ้ยจะ เซ็กซี่ได้
เซ็กซี่
หรอ
ซ้ายขวา
과.
ขวาอ๋อใช่ใช่อ๋อขวาขวาเหรอซ้ายไม่ดีเหรอซ้ายก็ดีนะ
อ่า
ซ้ายก็กู
ขวา
โอเคอ๋ออ่ามาพร้อมถุงข้าวอ่ะหลบก่อนสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลบข้าวนิดนึงอันนี้นี่ข้าวไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจบภารกิจแล้วเหลืออีกมื้อที่ต้องกินนะครับวันนี้ recap ให้ฟังนะครับก็คือขอป่าวประกาศอย่างเป็นทางการว่าการถ่าย Body Profile สำหรับทริปนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับผมเน่ขึ้นแสงขึ้น ขึ้นทุกอย่างนะครับเราดีไว้สองสตูดิโอนะครับผมก็คือทุกคนคงเห็นแล้วมี Body Lock นะแล้วก็วันนี้ไปถ่ายที่เซนที่อินชอนมานะครับผมก็เรียกได้ว่า
ว้าว
ว้าวสุด คือจะบอกเลยว่าผมอยากเห็นรูปมากแบบตอนที่มันแบบเสร็จสิ้นแล้วอ่ะเพราะว่าแบบคือจริงๆทั้งสองสตูดิโออ่ะสวยมากนะแต่ว่าสตูดิโอเซนเนี่ยคือเหมือนแบบประมาณว่าผมว่ามันเป็นเพราะหุ่นผมด้วยผมมีเวลาสะสมหุ่นต่ออีกนิดนึงไม่ว่าจะเป็นขาอกหรืออะไรประมาณเนี้ยเป็นสตูดิโอที่เป็นเพื่อนของซอยองซอกเขาเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเขาก็คุยสื่อสารกันง่ายสื่อสารกันแบบสนุกแล้วก็มีทีมงาน professional มากเลยวันนี้มีทีมงานหลายคนมากเลยอ่ะคือไม่ใช่แค่ตากล้องอย่างเดียวมีเหมือนแบบทีมเหมือนสไตลิสต์อ่ะอ๋อเหมือนแบบ
Gaffer มี gaffer มี makeup artist
ใช่มาแบบมาลุมกันหน้าเซตนะครับแบบเรียกได้ว่าจริงจังผมผมผมชอบมากก็อย่างที่คนเห็นทุกคนเห็นในฟุตแหละว่าเลือกรูปกันไม่หวัดไม่ไหว นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ Body Profile สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ทริปนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปีนี้ผมจะได้ถ่าย Body Profile อีกไหม แต่ว่าก็พึงพอใจมากนะครับผมเออขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ วันมะรืนจะเป็น สอง วันสุดท้ายที่จะเตรียมตัวก่อนประกวดรอบสุดท้ายในทริปนี้นะครับสำหรับเวที เอ็น พี ซี เอ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะละลาแล้วก็เก็บเป็นตอน extra นะพิเศษมาให้ทุกคนดู
เราสนุกมากแน่นอน
ฮือนอกจากสนุกแล้ว
เพราะว่าอะไรเน่ะเหรอเพราะว่าจะต้องพาพี่นัทไปกินนู่นกินนี่ list เอาไว้กี่ร้านก็ไม่รู
ใช่ list ไว้เยอะมากมันถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะได้กินบ้างแล้ว
้ เอฟเฟกต์ร้องไห้นะเออ
อยากจะ flashback กลับไปตอนที่เหมือนแบบพานักเรียนมาถ่ายรูปแล้วทุกคนก็บอกว่ารู้สึกไงแล้วเอ่อเอ่อพี่แซลลี่รู้สึกไงบ้างครับพี่ต้อยรู้สึกไงบ้างครับแล้วทุกคนไม่มีใครตอบว่าอ่ารู้สึกยังไงกับการถ่ายรูปแต่ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า
ตื่นเต้นที่จะได้กินหลังจากถ่าย
เอาว่าวันวันวันนี้จำได้ไหมว่าถ่ายไปหมดกี่รูป
เก้าร้อยสามสิบหกรูปปะ
เก้าร้อยสิบสามรูป
เก้าร้อยเออสิบสามรูปจำได้ว่ามีเลขเก้าก็ขึ้นต้นด้วยเก้าร้อยกว่ารูปแน่นอน
แล้วจากเก้าร้อยให้เลือกเหลือกี่รูป
ให้เลือกสี่รูป
นั่งนั่งขาดกันตาแตก
นั่งคัดกันตาแตกไม่รู้ว่าจะอะไรดีคือเขาบอกว่าทุกรูปที่เรา add up เพิ่มอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายไงเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะคุมค่าใช้จ่ายแต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่เลือกไม่ถูกก็ โค้ชโค้ชซื้อให้ โค้ชบอกว่าเอ้ยมันดีหมดเลยอ่ะโค้ชโค้ชจ่ายให้ละกันค่ารูปนะแล้วผมก็มีเหมือนแบบขอ original เข้ามาด้วยเออก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเราอยากได้รูปอ่ะมันแบบมันสวยเยอะอะครับคุณผู้ชมรอชมรับรองว่าทั้งสองสตูดิโอแจ่มแจ๋วแน่นอนมีเวลาอีกสองวันเต็มที่นะครับก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตาม step ต่อไปรับรองว่าก็สนุกเหมือนเดิมมาลุ้นเป็นกำลังใจให้ผมกับการแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับ
ตลอดมา
Fighting นัททิวนัททิวสู้ๆสู้
ยูซู โอเค กินข้าวครับ
ๆกินข้าวครับ Good coach. <laughs>